เรื่องเล่าหลอนกับสถานีรถไฟสุดเฮี้ยนที่สุดของเกาหลีกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริง ก่อนอื่นผมฝากกดไลค์กดติดตามช่องของผมไว้ก่อนนะครับ หากพร้อมแล้วไปฟังกันเลยครับ สถานีรถไฟนี้มีชื่อว่าอ๊กซู อยู่ในเมืองโซลประเทศเกาหลีใต้ ซึ่งเป็นข่าวโด่งดังไปทั่วประเทศ เรื่องราวแห่งความหลอนเริ่มต้นเมื่อปี 2019 เมื่อในเช้าวันหนึ่งมีผู้พบศพผู้หญิงชายโดนรถไฟทับเสียชีวิตอยู่บริเวณสถานี คาดว่าเป็นการฆ่าตัวตาย แต่หลังจากนั้นขณะที่ตำรวจทำการสืบสวนกลับพบกับความมึนงง เพราะว่าคู่ชายหญิงคู่นี้ไม่มีความเกี่ยวข้องอะไรกันเลย และไม่มีความรู้จักกันเป็นส่วนตัวมาก่อน ทำให้ข่าวนี้โด่งดังและกระจายไปทั่วเกาหลี จนตำรวจได้เจอเบาะแสสำคัญจากกลุ่มเพื่อนของผู้ตาย เล่าว่าในคืนวันเกิดเหตุ ผู้ชายได้ส่งข้อความเข้ามาในไลน์กลุ่มเพื่อนว่าได้พบผู้หญิงสูง ขาวหุ่นดี ตรงสเปคของผู้ตาย และทำท่าทางเดินโซเซเหมือนกำลังเมาอยู่ ในขณะที่กลุ่มเพื่อนได้ชงให้ผู้ตายเข้าไปจีบทำความรู้จักสไตล์วัยรุ่นเด็กหนุ่ม แต่ทันใดนั้นเองผู้ตายก็ส่งข้อความกลับมาว่าเหมือนเธอคนนั้นจะเมามาก เพราะเธอคนนั้นเอาหัวโขกกำแพงของสถานี และนั่นคือข้อความสุดท้ายที่เพื่อนได้รับจากผู้ตายก่อนที่จะพบเป็นศพในเช้าวันต่อมา ทางตำรวจได้เช็คภาพจากกล้องวงจรปิด พบเรื่องที่น่าแปลกใจว่าในขณะนั้นผู้ตายได้ทำท่าทางเหมือนกำลังคุยกับใครอยู่ แต่บริเวณนั้นไม่มีใครอยู่เลย รวมถึงผู้หญิงที่ผู้ตายเล่าให้ฟังอีกด้วย แต่ในที่สุดก็พบเรื่องที่น่าขนลุกไปมากกว่านั้น เพราะเมื่อ 2-3 ชั่วโมงก่อน มีคนพบผู้หญิงสูง ขาวรูปร่างดี มาทำการฆ่าตัวตายที่สถานีนี้ ก่อนที่ผู้ตายจะเสียชีวิต และแน่นอนทุกคนต่างพูดว่าเธอคนนั้นอาจพาผู้ชายคนนี้ไปอยู่ด้วย หลังจากนั้นก็เกิดเรื่องราวมากมาย ทั้งฆาตกรรม ฆ่าตัวตาย ต่อมาอีกหลายศพ จนทำให้เป็นที่โด่งดังของวัยรุ่นที่อยากเข้ามาล่าท้าผีที่สถานีนี้ และกลายเป็นที่ยอดฮิตของวัยรุ่นในทันที ในปัจจุบันสถานีอ๊กซูยังคงเปิดให้บริการตามปกติอยู่ในเมืองโซลนะครับ หากเพื่อนๆคนไหนมีโอกาสไปเที่ยวที่เกาหลี และอยากไปสัมผัสบรรยากาศจริงๆที่สถานีนี้ แต่ขอเตือนไว้ก่อนว่าเธอคนนั้นอาจรอคุณอยู่ที่สถานีก็เป็นได้
<laughs>